ว่ากันว่า ในคืนเดือนดับ แสงไฟเล็กๆที่ลอยผ่านป่าช้า ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่มันคือบางสิ่งที่หิวเลือดมาหลายชั่วอายุคน ไหมกลับมาที่หมู่บ้านคำผา หลังจากที่ไม่ได้กลับมานานกว่า15 ปี เธอจำได้ว่าตอนเด็กเคยได้ยินยายเล่าเรื่องกระสือคำเดือน เป็นหญิงชราที่ไม่มีใครเห็นตัวจริง แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่า คือคนที่ทำพิธีผิด ในตำนานกระสือจะลอยหัวออกจากตัว ในเวลากลางคืน โดยเฉพาะคืนเดือนดับ มันจะมีเพียงหัว ผมยาวรุงรัง ฟันแหลม ดวงตาแดงก่ำ พร้อมกับพวงไส้ที่ห้อยตามลำคอ มันจะออกหากินของสดของคาว มักจะปรากฏตัวใกล้กับคอกสัตว์ หรือใต้ถุนบ้านของคน ยายอ่อน ซึ่งเป็นยายของไหม ดูจะกังวลเมื่อรู้ว่าไหมตั้งใจมาสืบเรื่องนี้ เธอเตือนว่า บางอย่างไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก แต่ไหมได้แต่ฟัง แต่เธอก็ไม่เชื่ออยู่ดี ในคืนแรก ไหมเห็นแสงไฟสีแดงลอยผ่านหน้าต่าง เธอคิดว่าเป็นแค่แมลง แต่เสียงแจะๆใต้ถุนบ้านทำให้เธอลงไปส่องดู ไม่มีอะไรนอกจากเงา และกลิ่นเหม็นคาวลอยคลุ้งขึ้นมา ในเช้าวันต่อมา เธอค้นเจอสมุดของหมอผีคำผา จดไว้ด้วยลายมือโบราณ ข้างในพูดถึงการสะกดกระสือ และชื่อของคนที่ถูกครอบงำ หนึ่งในนั้นก็คือคำเดือน ในคืนนั้นไหมตัดสินใจตั้งกล้องอินฟราเรดที่เถียงนาเก่า ใกล้กับป่าช้า เธอรอดูจนเวลาล่วงเลยจนถึงตี 2กล้องจับภาพบางอย่างได้ หัวของหญิงชราผมยาวใบหน้าแสยะเขี้ยว ไม่มีลำตัว ห้อยด้วยพวงอวัยวะที่เรืองแสงเบาๆ มันลอยเข้าใกล้เถียงนา และจ้องมาที่เธอ ไหมพยายามหนี แต่จู่ๆแสงสีแดงของกระสือก็พุ่งเข้าตาของเธอ เธอล้มลง ก่อนที่จะหมดสติไปท่ามกลางเสียงหัวเราะแหลมสูง ในเช้าวันต่อมา เธอตื่นใกล้เถียงนาเดิม แต่ไม่มีใครอยู่ กล้องของเธอพัง สมุดก็เปิด มีผ้ายันต์เก่าปลิวอยู่ข้างตัว เธอบันทึกเสียงเหล่านั้นทั้งหมดไว้ในเทป พร้อมพูดประโยคสุดท้ายว่า บางคนบอกว่ากระสือคือเรื่องหลอกเด็ก แต่ฉันเห็นมันแล้ว เห็นมันกับตา หลังเสียงเงียบไป กล้องวงจรปิดในหมู่บ้านจับภาพแสงสีแดงลอยวนอยู่ข้างคอกไก่ ไม่มีเสียง ไม่มีคน ไม่มีหมา ไม่มีอะไรเลย แล้วจู่ๆ ภาพก็ตัดจบด้วยความมืดสนิท มีเพียงดวงตาคู่หนึ่งแดงสว่างอยู่กลางจอ พร้อมกับเสียงกระซิบว่า เจ้าก็เห็นข้าแล้ว ทีนี้ก็หนีไม่ได้แล้วนะ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครมีประสบการณ์การเจอกระสือตัวจริง สามารถมาแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ